ไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นได้ทุกวัน แต่ถ้าเกิดคุณไม่ไปหา ก็ไม่มีทางเจอ
ทำไม่ได้หรือยังไม่ได้ทำ
เติมเต็มทุกพื้นที่พอดีทุกมุมมอง
โอ้โหเล่นกันใหญ่เลย
นี่
เป็นเพลงบ้างอีก
เอาเพลงอะไร
ทดสอบอายุควันมา
อาตาน้อง
น้องเอ้ยพี่มา
กินน้ำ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 ตอนนี้
เอาเหรอ
แหมอ่ะชนอ่าอ่า
ชนชนชน
ทำป้าย
โอเคแหมเป็นญี่ปุ่นเลยนะ
ไม่รู้จะฉลองอะไรกันอ่ะแต่คุณผู้ชมอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ
นะครับ
อืม
สวัสดีก่อนเลยค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับขอต้อนรับสู่รายการโชว์รูมนะครับคุณผู้ชมครับบรรยากาศสบายๆแบบนี้นะครับวันนี้เรามีปาร์ตี้เล็กๆนะครับที่แอสปายงามวงวานนะครับอืมสไตล์นี้ถูกใจวุ้นเส้นมากเลยใช่ไหม
ับ ครับผม
ถูกใจมากๆการตกแต่งนะคะก็จะเป็นสไตล์แบบที่เราชอบเป็นตัวเองเลยนะคะหรือว่าตามคอนเซปต์ของเขาก็คือ
ครับ ครับ อืม
Life as you like ค่ะ
ครับแต่งห้องให้โดนใจตัวเราเองนั่นเอง
ถูกต้องนะคะและสไตล์ที่เราอยู่วันนี้นะคะก็ตรงกับแนวของหนุ่มคนนี้เลย
อืม
Chic as you like ค่ะ
ใช่นะครับหนุ่มชิคอย่างผมเนี่ยนะฮะก็ต้องมีการเล็กเล็กเล็กกันหน่อยนะฮะเพราะว่าในห้องนี้ครับดูแล้วมัน
ใช่ อ่า
active ดีเนาะเวลาที่แบบว่าอยู่
ครับ
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าแบบตื่นเต้นแบบ
เลย
ใช่ขณะเดียวกันในการตกแต่งห้องนี้ก็เป็นสัดส่วนนะ
ครับผม
ค่ะ
สังเกตนะครับว่าห้อง ยี่สิบแปด ตารางเมตรขนาดกระทัดรัดอย่างนี้เนี่ยนะมีการออกแบบที่มีการแยกสัดส่วนได้ด้วย
ครับ
ชัดเจนมาก
นะครับ มีกระจกกั้นเลื่อนได้นะครับอยากจะเป็น
อืม
private ก็อยู่ในห้องนอนได้นะครับขณะเดียวกันความโปร่งก็ยังมีอยู่นะครับ
ใช่ครับ อืม
ค่ะ
ห้องเนี่ยเห็นไหมระเบียงติดอากาศเลยสบายมากขณะเดียวกันห้องนอนก็ติดอากาศด้วยนะครับคนมาอยู่อย่างเงี้ยไลฟ์สไตล์เนี่ยเป็นคนรุ่นใหม่อยู่แล้วใช่ไหมคนรุ่นใหม่อีกอย่างหนึ่งที่ชอบคืออะไรว่าชอบ
ใช่ ใช่ครับ
อะไรคะ
ช้อปปิ้งที่นี่เนี่
ถูกต้องครับผม
เออ
ยอยู่ใกล้นิดเดียวใช่
ใช้คำว่าเดินดีกว่าขับ
เดินไปได้
อ่า
รถให้โกรธนะฮะเพราะว่าเดินข้ามไปก็ถึงแล้ววันนี้นะครับช่วงโชว์ไลฟ์ของเรานะครับก็จะ
เลย
อืม
พาไปช้อปปิ้งใกล้ๆนี่แหละฮะ
ค่ะ
ครับ
เป็นร้านแบบ โดนใจสาวๆอ่ะเพราะว่าเป็นร้านเฟอร์นิเจอร์ที่มีสไตล์แบบ
อืม
oriental นะขายของตกแต่งบ้านที่แบบว่าโอ้และอยู่ใกล้โครงการแอสปายของเราด้วยนะครับไปดูครับ
ครับ อืม ครับ
โชว์ไลฟ์สัปดาห์นี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดูร้านขายเครื่องประดับและของแต่งบ้านในสไตล์ Oriental ครับร้านนี้ครับโดดเด่นไม่เหมือนใครกับร้านที่มีชื่อว่า Violet Blues นะครับซึ่งจุดเด่นของร้านนี้นะครับคือสินค้าทั้งหมดนี้นะครับเป็นงาน handmade ครับและมีสินค้าให้เลือกหลากหลายประเภทครับไม่ว่าจะเป็นนะครับกระเป๋าผ้าห่มโคมไฟตุ๊กตานะครับและนอกจากนั้นครับร้านนี้นะครับยังรับออกแบบและสั่งทำแบบ make to order อีกด้วยครับ ไม่ว่าเรานะครับจะชอบโทนสีแบบไหนนะครับก็สามารถบอกได้เลยครับสำหรับการเดินทางมาที่ร้านนี้นะครับพอเราออกจากโครงการ Aspire งามวงวานโดย เอ พี แล้วนะครับเลี้ยวซ้ายครับวิ่งมาตามถนนงามวงวานขับตรงมาเรื่อยๆนะฮะจากนั้นครับเลี้ยวขวาเข้าถนนกำแพงเพชรหกครับแล้วก็ขับตรงมาเรื่อยๆนะครับพอเจอวัดเสมียนนารีนี่นะครับให้เลี้ยวขวาครับเข้าถนนเทศบาลสงเคราะห์ครับขับตรงมาเรื่อยๆนะครับเลี้ยวซ้ายครับเข้าตลาดบองมาเช่ครับร้านนี้นะครับจะอยู่ในโซนพลาซ่าครับห้องนะครับ เอ หนึ่งเจ็ดสอง ถึง เอ หนึ่งเจ็ดสาม ครับ และสำหรับร้านต่อมาที่ผมอยากจะแนะนำนะครับยังอยู่ในตลาดบองมาเช่เช่นกันนะครับให้เราเดินออกจากโซนพลาซ่าหนึ่งนะครับแล้วเดินมาที่โซนอาหารครับเดินเรียบริมามานะครับมองไปทางซ้ายเรื่อยๆนะครับจะพบกับร้าน Sawdust นะครับซึ่งร้านนี้นะครับขายงานฝีมือประเภทที่ใช้การ paint ลวดลายเก๋ๆเจ๋งๆลงบนระแนงไม้และก็เฟอร์นิเจอร์รวมทั้งข้าวของเครื่องใช้ต่างๆนะครับซึ่งร้านนี้นะครับเลือกใช้โทนสีแบบ earth tone ครับช่วยให้ห้องของคุณนะครับดูสบายตาและสดใสมากขึ้นอีกทีเดียวเลยล่ะครับอีกทั้งนะครับยังสามารถนำเฟอร์นิเจอร์ตัวเก่งของคุณนะครับมาให้ทางร้านเนี่ย paint ลวดลายได้ตามความต้องการอีกด้วยนะครับ และสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่อยากจะสร้างมิติใหม่ๆให้กับห้องของคุณนะครับผมขอแนะนำที่นี่เลยครับกับร้าน Degree ร้านนี้นะครับมีอุปกรณ์เกี่ยวกับแสงสว่างให้เลือกหลากหลายสไตล์ครับไม่ว่าจะเป็นโคมไฟห้อยหลากหลายสีแบบเก๋ๆนะครับ chandelier หรูหราหรือว่าไฟในสวนนะครับและไม่ว่าจะเป็นนะครับ indoor หรือ outdoor มีให้เลือกจนตาลายเลยแหละครับ สำหรับการเดินทางมาร้านนี้นะครับวิ่งออกจากแอสปายงามวงวานโดย เอ พี ครับเลี้ยวซ้ายนะครับวิ่งตรงถนนงามวงวานครับแล้วกลับรถที่แยกเกษตรวิ่งย้อนมาเรื่อยๆครับร้านอยู่ซ้ายมือครับผมเลยจากเดอะมอลล์งามวงวานไปนิดเดียวเองครับ เอาละครับใครอยากจะไปช้อปปิ้งแบบผมนะครับสามารถเข้ามาดูซ้ำได้นะครับที่เว็บไซต์นี้
อืม
ดับเบิลยู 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 ดอท ดี อี ซี มีเดียไทยแลนด์ ดอท คอม นะครับหรือที่ Facebook ครับ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช นะครับโชว์รูมทีวีครับ
ถูกต้อง
นี่ทำไมเสียงอ้อแออ้อแอดื่มมากไปหรือเปล่า
ใช่
<laughs> ไม่ใช่เดี๋ยวเข้าใจผิด
ไม่ใช่นะครับร้านที่ อี คิว พาไปเนี่ยครับผมว่าใครที่ชอบตกแต่งห้องในสไตล์ของ
ครับ
handmade นี่ครับผมว่าน่าจะไปชมมากทีเดียวนะครับมีของกระจุกกระจิกน่ารักน่ารักให้เราเลือกมากมายเลยครับ
ใช่แล้ว ค่ะ ก็ไปดูกันได้นะคะ
ครับผม
เอาละค่ะ ตอนนี้มาถึงช่วง showcase ของเราแล้วนะคะวันนี้นะคะวุ้นขอบุกไป
ครับ
Stylish Condo เลยดิ ขอใช้คำใหม่นิดนึง
อืม
เราจะ Stylish ห้องให้สดใสขึ้นนะคะ
นี่
เพราะว่าเจ้าของห้องเนี่ยเป็นสาวสวยจริงๆแล้วนะคะ
ครับ ต้อง
คอนโดนี้ก็ไม่ใช่คอนโดที่ไหนเลยนะคะ
อ่า
สำหรับคอนโดนี้คือคอนโดไลฟ์สุขุมวิทนั่นเองค่ะเดี๋ยว
ครับ
ครับ
เราจะแต่งเป็นยังไงนะคะ ต้องไปดูกันเลยค่ะ
ครับ
ป่า
สวัสดีค่ะ ก็โซนนี้เป็นโซนของห้องนั่งเล่นนะคะ จะมีเฟอร์นิเจอร์อยู่สองตัว ซึ่งเราอยากจะเก็บเอาไว้ไม่ได้อยากให้แบบมีเปลี่ยนไปนะคะ โซนของห้องตอนนี้มันจะเป็นสีขาวทั้งหมดที่อยากจะได้เนี่ยก็คือเป็นโทนเหมือนสีเขียวอ่อนพาสเทลเพื่อให้ห้องมันดูสดใสมีชีวิตชีวามากขึ้นนะคะ เราอยากจะมีการ move ฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยคือ move ไปทางตรงที่มันเป็นโซฟาค่ะ แล้วตรงนี้เราก็คืออยากให้มันเป็นเกี่ยวกับตู้เก็บของ เพื่อที่จะให้มันมีความเป็นสัดเป็นส่วนมากขึ้น ส่วนหน้าห้องนอนตรงนี้นะคะ มันมีพื้นที่จะทำเป็นตู้หรือว่าอาจจะเพิ่มเป็นหิ้งสำหรับวางพระ บริเวณหัวเตียงเนี่ยมันจะเป็นผนังโล่งๆ ถ้าเป็นไปได้เราก็อยากจะเพิ่มเหมือนเพิ่มกิมมิคหรือว่าเพิ่มลูกเล่นอะไรให้ห้องมันดูมีอะไรมากขึ้น ดูไม่โล่ง ตรงนี้อะค่ะ ตอนนี้เรายังไม่ได้มีการติดม่านก็คือเป็นกระจกม่านที่มีอยู่เนี่ยมันจะเป็นม่านลายดอกแล้วก็ค่อนข้างทึบ ถ้าเราจะให้มันลิงก์กันระหว่างตรงนี้กับตรงนู้นเนี่ยนะคะ ใช้ผ้าม่านแบบไหนถึงจะเหมาะ แล้วยังไงเดี๋ยวจะรอดู ห้องใหม่ที่จะทำให้เราอยู่ได้อย่างมีความสุขค่ะ
ขอต้อนรับคุณดาสู่รายการโชว์รูมนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ เป็นลูกบ้านของ เอ พี ใช่ไหมครับ อยู่ที่ไลฟ์สุขุมวิท
ใช่ค่ะ หกสิบห้า
หกสิบห้า นะครับ
ค่ะ
ห้องมีการตกแต่งอยู่แล้วบ้างใช่ไหมครับ
เอ่อนิดหน่อยค่ะ
ใช่ไหมครับ การตกแต่งจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวคุณผู้ชมไปติดตามชมกันเลยนะครับ เรามาเริ่มกันจากผังของห้องก่อนดีกว่านะครับ
ครับ
หรือ layout นั่นเองนะครับ จากทางเข้ามานะครับ จะเห็นว่าทางซ้ายมือเนี่ยเราออกแบบให้เป็นส่วนโซฟานะครับที่นั่งทำงานแล้วก็ดูทีวีด้วยนะครับ ส่วนทางด้านซ้ายมือนะครับอาจจะมีลักษณะของฟังก์ชันของตู้เก็บรองเท้านะครับ จะได้สามารถเก็บของที่เราไม่ค่อยได้ใช้แล้วรองเท้าต่างๆ
ค่ะ
ไว้ตรงบริเวณนี้ได้นะครับ ถัดไปที่ในสุดก็คือเป็นส่วนของห้องนอนนะครับ แต่เราจะมาใส่เสน่ห์กันว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปตามดูในรายละเอียดต่อครับ หลักๆเลยนะครับ เราพยายามจะคงเฟอร์นิเจอร์เดิมเอาไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์โซฟานะครับ อาจจะแค่เปลี่ยนผ้าหุ้มเบาะนะครับ เสน่ห์และสีสันที่เราจะเติมไปก็คือเรื่อง